สวัสดีครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ครับ เก้าไม้มงคลกาฝากของดีโทนสิทธิ์นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นะตอนนี้กำลังจะแพ็คตะกรุดนารายณ์แปลงรูปอาจารย์นองนะครับ วัดทรายขาวจังหวัดปัตตานี 2 ดอกนะครับ นี่ฮะ นะฮะ ให้กับหลวงพี่ธนพลนะครับ อยู่อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลานะครับผม หลวงพี่ท่านเอาไปหลายดอกแล้วครับ เพราะดูเป็นงานท่านรู้ไงครับเนี่ย นะฮะอันนี้ไม่ขอให้เห็นนะครับนี่ไม่ขอให้เห็นที่จดเอาไว้นะครับเนี่ย นะฮะเนี่ยเตรียมแพ็คให้แล้วครับเพราะหลวงพี่โอนยอดค่าสินค้ามาแล้วนะฮะได้รับยอดค่าสินค้าเรียบร้อยแล้วครบแล้วนะครับ นะฮะครบแล้วก็เตรียมจัดส่งเลยครับมอบอันนี้ให้1ชิ้นนะครับแหนบพระนะฮะ เพราะอันนี้เก็บไว้ครับเผื่อถ้าได้ตะกรุดมาอีกผมก็แจกครับแจกจนกว่าจะหมดเพราะหมดไปแล้วแผงหนึ่งอีกแผงหนึ่งเหลือแค่นี้ฮะเหลือ4ชิ้น ถ้าได้มาอีกก็แจกให้อีกครับนะครับเนี่ยโอเคอันนี้ขอถ่ายสั้นๆนะครับ ตะกรุดนารายณ์แปลงรูปอาจารย์นองวัดทรายขาวจัดส่งให้หลวงพี่ธนพลครับ อำเภอสะบ้าย้อยนะครับจังหวัดสงขลานะครับผมนี่นะฮะ โอเคเดี๋ยวไปจัดส่งให้เลยครับผม นะฮะได้รับยอดค่าสินค้าเรียบร้อยเดี๋ยวออกไปอีกรอบนึงครับ นะฮะออกไปจัดส่งให้อีก1รอบ นะครับผม คติผมคือได้รับยอดค่าสินค้าแล้วต้องรีบไปส่งครับ นะฮะฝนจะตกแดดจะออกก็ต้องไปฮะนะครับโอเค ขอบพระคุณมากครับ เดี๋ยวจะส่งเสร็จส่งหลักฐานให้หลวงพี่ดูโดยตรงนะครับเหมือนเดิมฮะทุกอย่างขั้นตอนเหมือนเดิมขอบพระคุณมากครับ ท่านไหนสนใจสินค้าที่ผมลงขายเพิ่มเพื่อนนะครับ นะฮะเพิ่มเพื่อนในเฟซได้ครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์นะครับจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ หรือเบอร์โทรติดต่อ 0619185753 0619185753 นะครับ เบอร์โทรนี่ในไลน์ได้นะฮะ ในไลน์ก็ได้สำหรับท่านที่เล่นไลน์นะอยากคุยในทางไลน์นะครับได้เพิ่มไลน์เพิ่มเบอร์ผมเข้าไปได้เลยนะครับ นะฮะในไลน์จะเขียนชื่อว่าโชตินะฮะสระโอชอช้างต่อเต่านะครับผมโอเคขอบพระคุณมากครับ